สวัสดีค่ะ เจอกันในสวนอีกแล้ว ติ๊กพามาเก็บมะเขือเทศเอาไปทำ Bruschetta ค่ะ ออกเสียงว่า Bruschetta นะคะ ตามแนวของคนอิตาลีค่ะ แต่ถ้าอ่านตรงตัวตามภาษาอังกฤษจะอ่านว่า Bruschetta แล้วแต่เราจะสะดวกเรียกแบบไหนนะคะ ไปดูมะเขือเทศกันเลยค่ะ โอ้โห ได้เป็นพวงเลย จัดไป หนึ่ง เราเก็บโหระพาฝรั่งด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำด้วยความเบามือเพราะเขาช้ำง่ายนะคะ แล้วเราก็นำมาผึ่งให้หมาด จากนั้นเราก็จะนำใบโหระพาฝรั่ง มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นฝอยค่ะ มะเขือเทศเชอรี่เราก็ล้างเหมือนกัน แล้วก็นำมาเช็ด ให้หมาด แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้น สี่เหลี่ยมเล็กๆ เป็นลูกเต๋าค่ะ จากนั้นเรานำใบโหระพาที่เราซอยไว้นะคะ เอามาใส่ในภาชนะที่มีมะเขือเทศสับ เราเติมกระเทียมลงไป กระเทียมสับสักหนึ่งกลีบก็พอค่ะ เราใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ สักเล็กน้อย จากนั้นเราก็เติมน้ำมันมะกอก Extra Virgin Olive Oil นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วย balsamic vinegar หนึ่งช้อนชา ใส่มัสตาร์ดดีจงเล็กน้อยเพื่อความอร่อย เราปรุงรสด้วยเกลือนะคะ โรยพอประมาณ เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ตั้งสลัดมะเขือเทศของเราพักไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาหั่นขนมปังฝรั่งเศสค่ะ หั่นเป็นแนวเฉียงนะคะ ความหนาประมาณสักครึ่งนิ้วก็พอ ขนมปังฝรั่งเศสนี่ทำเองได้นะคะ ตัวนี้ติ๊กก็ทำเองค่ะ ติ๊กแจกสูตรไปแล้วนะคะ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ เข้าไปศึกษาสูตรแล้วก็วิธีทำกันได้ค่ะ วันนี้ติ๊กจะทำแค่สี่ชิ้นนะคะ ติ๊กก็เลยใช้ตัว เครื่องปิ้งขนมปัง ใส่ได้สี่ชิ้นพอดีเลย ถ้าใครจะทำปริมาณเยอะๆก็ให้ใช้เตาอบค่ะ เราย่างขนมปังให้เหลืองประมาณนี้ค่ะ กำลังกรอบ จากนั้นเราก็ทาเนยสดลงไปทุกชิ้นเลย ทาไม่ต้องเยอะนะคะ ถ้าใครจะทำปริมาณเยอะๆนะคะ ให้ใช้เตาอบ เราหั่นขนมปัง เราทาเนย แล้วเราโรยชีส แล้วก็ไปอบทีเดียวเลยค่ะ ใช้ความร้อนที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ อบประมาณ ห้า นาที จากนั้นก็เพิ่มความแรงของไฟ เป็น สองร้อยห้าสิบ องศา อบสัก สอง นาทีจนมันเหลืองกรอบค่ะ เราโรยชีสลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แต่งหน้าขนมปังด้วยสลัดมะเขือเทศที่เราทำไว้ โรยทุกชิ้นเลย ขั้นตอนสุดท้ายเราตกแต่งจานด้วยโหระพาฝรั่งหรือโหระพาอิตาลี แต่งชิ้นขนมปังแต่ละชิ้นด้วยใบพาสลีย์ค่ะ เด็ดมาจากสวนสดๆเลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมทาน วันนี้ติ๊กลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ